กราบสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NSChannel ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาน้องจิ้งจอกนะครับ แม่มดจิ้งจอกขาวเนี่ยไปลงเดี่ยวสี่กันนะครับ แม่มดจิ้งจอกขาวเนี่ยเป็นตัวละครที่มาได้นานแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่การันตีครั้งสุดท้ายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรืออาจจะมีการันตีก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมปิดตัวแม่มดจิ้งจอกขาวอ่ะในเรท ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ ตอนนั้นมันมีอีเวนต์แจ็คพอตการันตีการ์ดนะครับ ก็ ปิดเต็มราคามันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันสามารถตามหาได้โดยการนำวัตถุดิบ ในครั้งนี้นะครับของสวีทมิเมียนเนี่ยการ์ด A เนี่ยมารวมนะครับ แล้วก็สุ่ม เป็นวัตถุดิบนาฬิกา S แล้วก็ตัวละคร S บวกตัวอื่นๆด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีแม่มดจิ้งจอกขาวให้รวมด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะพาน้องแม่มดจิ้งจอกขาวนะครับ ไปตะลุยเดี่ยวสี่ในแผนที่อารีนานะครับ พร้อมกับเซตหมวกไทเทเนียม ปืนหมัดสวิตนะครับ รองเท้าโล่ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนั่นเองนะครับ ว่าน้องจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค ไปรับชมกันเลยนะครับ อย่ารอช้านะ ก็มานะครับ เดี่ยวสี่กันทั้งหมดนะครับ อีกสามคนที่เหลือนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทบทวนความสามารถของแม่มดจิ้งจอกขาวก่อนนะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ย เดี๋ยว <laughs> โอ้อย่าเอามาบังเพื่อน โอเค เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับ รับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดนะครับ ความสามารถเดียวกันเลยกับ Dark Sid นะครับ ที่จะได้เงินก่อสร้างคืนนั่นเองนะครับ อีกความสามารถนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะ ก็เป็นความสามารถของโดนก๊อปปี้นะ อีกความสามารถที่สองนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างพื้นฐานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ แบบสุ่มหนึ่งคนนะครับ บวกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะ ก็เป็นความสามารถของบัตรเชิญนั่นเองนะครับ อีกความสามารถนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน แล้วก็เพิ่มค่าทาง สองเท่านะ ก็เป็นความสามารถเหมือนกับบอลทองเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมไปกระจายเมืองก่อนนะครับ <laughs> ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้โห โอ้ทำไมเมืองแพงอย่างนั้นน่ะ โอเค ก็มีดาร์คเคที่ โกลเด้นคาเรนนะครับ แล้วก็สวีทมีเมียนด้วยนะครับ อือหือ โอ้โห เบิ้ลสองได้ไหม <laughs> ตอนนี้เงินหมดแล้วนะครับ ตกไปก่อน ชาร์จโล่ไหมเนี่ย ไม่ชาร์จด้วยนะครับ ผมไปไกลๆ เอ่อ สวีทมีเมียนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โดดไหม ไม่โดดนะครับ โอเค ก็ แม่มดจิ้งจอกขาวก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคนะครับ เพราะว่าตอนมี buff เนี่ยเป็นความสามารถของปืนหมัดสวิตช์เลยนะครับ buff ของแม่มดจิ้งจอกขาวนะ ตอนที่นางมาแรกๆนะครับ โอเคครับไปตัดเมืองกันแล้วนะครับ แต่ว่า ตานี้สวีทมิเมียนคือ เอ่อ น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับ ต้องจัดการให้เร็วที่สุดแล้วนะครับ เราลงมาก็จะเป็นดาร์คเคที่นั่นเองนะครับ โอเค ก็รอดูกันนะครับว่าสวีทมิเมียนเนี่ยจะจัดการใครก่อนนะครับ อ่า ดาร์คเคที่วางเมืองไปทั่วแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ถอยก้าวไปด้วยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะจัดการกับดาร์คเคที่ก่อนนั่นแหละนะครับ ดูจากรูปทรงแล้วนะ เห็นไหม โอ้โห ขังคุกเขาด้วย <laughs> ทำไงดีเราทีนี้ เอ่อ เบิ้ลสอง โอเค ทีนี้ลุ้นแปนนะครับ ติดไหม ติดด้วยนะครับ กลับเมืองหรือเปล่า อ๋อ ไม่กลับนะครับ ทอยสิบสอง กลับไปด้านหลังนะครับ ไปเตะ โกลเด้นคาเรน ได้ไหม อ่า เตะได้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ผมเบิ้ลสิบ เอ้ย ทอยสิบไปก่อนนะครับ โอเค ไม่เบิ้ลนะ โอ้ ไม่ชาร์จโล่เลยนะครับ ตอนนี้นะ อ่า ดาร์คเคที่ stack ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ล้มไปแล้วหนึ่งท่านนะครับ <laughs> อ่า ดาร์ค ดาร์คเคที่ไม่ เขาเรียกไง อ่า แลนผุดนะครับ ความสามารถเราติดนะ ดาร์คเคที่เขาไม่ติดความสามารถ debuff หรอ อืม รู้สึกจะไม่ติดนะครับ เขามีรองเท้าโล่นะ เชิญใครเนี่ย อ๋อ เชิญสวีทมิเมียนด้วยนะครับ โอเค สวีทมิเมียนรู้สึกจะเล่นยากนะครับ ตานี้นะ โอเค เขาน่าจะไปปล่อยแปลนสปริงนะครับ แปลนกระโดดเขานะ เพื่อที่จะขังดาร์คเคที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขังไม่ได้ด้วยนะครับ เอาแล้วไง
Surprise, motherfucker.
แปลงร่างแล้วครับ ทีนี้เนี่ย อ่า เราจะจัดการใครก่อนดีนะครับ ตอนนี้นะ เมืองเราผุดอะดีมากนะครับ อ่ะ โดนยึดเมืองด้วยนะ เขาจะยึดเมืองใครครับ ยึดเมืองเรานะครับ โอเค ก็ให้เขาไปนะครับ ถอยหลังไหม ถอยหลังด้วยนะครับ ขอเตะสวีทมิเมียนไปก่อนละกันนะครับ โอเค เคลียร์หมวกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะ เตะอีกทีนะครับ ก็จะได้เตะ เอ่อ <laughs> ดาร์คเคที่แล้วกันนะครับ ขอเตะดาร์คเคที่ก่อนนะ ขอเคลียร์หมวกเขาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์หมวก อ่า ทุกคนให้หมดก่อนนะครับ อ่า ดาร์คเคที่หมวกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ด สวยงามนะครับ ตอนนี้คือผมคุมเกมได้หมดเลยนะครับผม ก็จะมาตรงไหนดี อ่ะ ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยากหลบจาก เอ่อ สวีทมิเมียนด้วยนะครับ แต่เขามียกเว้นร้อยเปอร์นะ ผมจำได้นะครับ เห็นไหม โอเค อ่า ผมมาอยู่ตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับ มา ดาร์คเคที่ต้องจ่ายให้เราแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ โอเค ตอนนี้เงินเรานำโด่เลยนะครับ แถมมีโล่ป้องกันขั้นหนึ่งด้วยนะ มา ผมว่าสวีทมิเมียนเนี่ยน่าจะมาจัดการเรานะครับ <laughs> เห็นไหม โอ้โห วาร์ปด้วยนะครับ เอายังไงเพื่อน ติดหรือเปล่าเนี่ย ขังคุกเนี่ย โอ้โห ไม่ติดนะครับ skill ไม่ติดนะ เอ่อ ผมไปยังไงดีอะ ทอยสิบได้ไหม โอเค ทอยสิบได้ครับ ขอโดดได้ไหม โห ไม่โดดด้วยนะครับ อืม แล้วผมมาอยู่ลายของสวีทมิเมียนด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะอันตรายมากขึ้นนะ มา สวีทมิเมียนเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าจะเชิญใครนะครับ เพราะว่าเงาเขาโดนหลุมดำของสวีทมิเมียนดักเอาไว้นั่นเองนะครับ อืม ยังไง มาหาเราแน่นอนครับ จังหวะนี้นะ มาเก็บนาฬิกาขังคุกเราเรียบร้อย ผมเนี่ย เพราะว่าผมอยู่ใกล้ลายเขาที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า โดนขังเรียบร้อยนะครับ โดนช้อนด้วยนะ จังหวะนี้ ดูจากรูปทรงแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย <laughs> แต่เมืองเขาค่อนข้างถูกนะครับ แต่ว่าเขาเอาเอฟเฟกต์ผลกระทบมาถูกไหม อืม ได้วาร์ปด้วยนะครับ อ่า ยังไง สวิตมิเมียน ยังไงเอ่ย โอ้โห กลับเมืองด้วยนะครับ ขังเรา โอ้โห สามสิบสองล้าน เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบสองล้าน สองร้อยหกสิบแปดล้าน อืม อย่างแพงนะครับ ตอนนี้นะ โอ้โห ยึดเมืองด้วยนะครับ ยึดเมืองฝั่งนู้นหรือเปล่า ตอนนี้เราโอกาสโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ เราอาจจะโดนสวีทมิเมียนเนี่ยโจมตีแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับ ตัดการ์ดเจ็ดห้านี่คือเยอะมากนะ อ่ะ มาแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ ขังคู่หรือเปล่าเนี่ย อืม ขังคู่ จะจัดการใครก่อนเนี่ย เขาน่าจะจัดการเราก่อนปะ น่ะ ว่าแล้ว เขาจัดการเราก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห จะชนะแล้วอะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้โห ช้อนเราต่อด้วยนะ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เรามีจ่ายนะครับ จ่ายไปก่อนนะ ขอเตะออกไปก่อนนะครับ อื้อหือ หมวกเราหมดแล้วนะครับ โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ โอเค ใช้ไปนะครับ จังหวะนี้นะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ทำยังไงดี ไปด้านหน้าแล้วกันนะครับ ทอยสิบไปก่อนนะ ผมอยากจัดการสวีทมิเมียนก่อนนะครับ อืม โอเค ไปในแถวไหม ไม่ไปในแถวนะครับ ทอยเก้าไปก่อนได้ไหม ทอยเก้านะครับ โอ้ย ลุ้นมากนะครับ ตอนนี้นะ คือถ้าจัดการสวีทมิเมียนได้นี่คือ โอเคนะครับ
Surprise, motherfucker.
อ่าเชิญสวีทมิเมียนมาครับ ต้องจ่ายเราแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ โอเค อ่า ไปไหนดีอะ ผมมาตรงนี้ละกันนะครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะ โอเค Dark เคที่มาแล้วนะครับ ก็ลุ้นให้ Dark เคที่เชิญ Dark มีเมียน เอ้ย สวิตมีเมียนไปนะครับ
Nope.
เชิญไหม โอ้โห เขาเชิญไม่ติดนะครับ คือสวิตมีเมียนเนี่ยเขาเล็งจะจบวิกเรานะ เห็นไหม เขายึดเมือง ยึดพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามไปหมดแล้วนะครับอ่า
Hello, motherfucker.
เรียบร้อยครับ อื้อหือ โอกาสเป็นของเราแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ เพราะว่าสวิตมิเมียนเนี่ยล้มละลายแน่นอนนะครับ เห็นไหม สามร้อยสามสิบห้า โอ้ สามพันล้าน สุดยอด ขอเตะไปก่อนได้ไหมทีนึง โอ้ย ได้เบิ้ลแปดด้วยสวยครับ อ่า ได้เชิญด้วยนะครับ ขอจ่ายตังค์ให้เราด้วยนะครับ อ่า ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อลุ้นเตะนะ โอเค เตะติดนะครับ ถอยหลังไปอีกทีนึงนะ เตะ โอ้โห ขอเชิญได้ไหม โอเค ไม่เชิญนะครับ ทีนี้เนี่ยผมไป สิบเอ็ด ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อเชิญติด อ่า เชิญไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ ไปอยู่ตรงนู้น อ่า ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแล้วกันนะครับ โอเค อ่า เขาเบิ้ลสองนะครับ เขาน่าจะทยอยสร้างเมืองแล้วนะ ตอนนี้นะ เมืองผุดไหม ไม่ผุดนะครับ แต่ว่าได้กลับเมืองนะ ไปเชิญเรานะครับ รอบหนึ่งนะ โอ้ ตอนนี้เราค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าหมวกเราหมดแล้วนะครับ โอเค สิบสอง ได้ไหม โอ้โห สิบสอง ไม่น่าจะได้นะครับ ดูทรงแล้วนะ มา เขาจะทำยังไงเอ่ย ถอยหกไปนะครับ แต่โล่เราไม่มี limit แล้วนะครับ ตอนนี้โล่เราชาร์จรัวๆเลยนะ อ่ะ เชิญเราไปหนึ่ง step นะครับ สิบสอง โอเค ขอเชิญทีนึงอ่ะ ขอชาร์จโล่ด้วย โอเค เชิญนะครับ ขอเตะ โอเค สวย ได้สิบนะครับ เตะไปไหน อื้อหือ เมืองแพงด้วยนะครับ ชาร์จโล่ให้หน่อย อื้อหือ ไม่ชาร์จโล่ให้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เงินเราเริ่มกลับมานำดาร์คเคที่แล้วนะครับ อื้อหือ แต่เขาก็เชิญเราได้อะ อีกดอกหนึ่งเราแพ้ได้เลยนะ ถ้าเมืองไปผุดที่ที่มันไม่โอเคอะครับ สิบได้ไหม โอเค ได้เบิ้ลสิบครับ สวย ชาร์จโล่หน่อย อื้อหือ ไม่ชาร์จนะครับ ขอเรียกมาหลายๆ step ก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะนี้นะ อ่า สิบสองนะครับ โอ้โห ได้เก้า <laughs> ทำไงดีเนี่ย มาออกมานะครับ ออกมาก่อน ออกมาก่อน ทีนี้เนี่ยผมจะเผด็จศึกดาร์คเคที่ได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันในการเชิญรอบนี้นะครับ เอ่อ ทำไงดี เราวัดใจเลยไหม เราไปอยู่นู่นแล้วกันนะครับ อ่ะ เชิญติดนะครับ เรียกมาหนึ่ง step โอ้โห เขายังไม่ตายอีกนะครับ ถอยสี่ไปนะ แปนยานติดปะเนี่ย โอ้โห แปนยานติด สวยแล้วเรา โอ้โห ดีนะไม่ไปในแถวนะครับ เตะหน่อย สวย สิบ อือหือ เอาเรื่องนะครับ แม่มดจิ้งจอกขาว เชิญมา แตกแน่นอนเรียบร้อย อือหือ เป็นยังไงครับ เดี่ยวสี่แม่มดจิ้งจอกขาวเก็บหมดนะครับ จะบอกให้ก็เป็นคลิปที่ มาฆ่าเวลาแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ทำอีเวนต์ในรอบนี้นะครับ ก็ไปยาวๆกันเลยนะครับ จนถึงวันศุกร์หน้านะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการเดี่ยวสี่พาน้องแม่มดจิ้งจอกขาวเนี่ยไปตะลุยแผนที่อารีนานะครับ ก็เจอแต่คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เกือบแพ้เช่นกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดถูกอกถูกใจเนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ NSChannel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามใหม่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้ NSChannel ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคอนเทนต์อะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ